สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าจะมีวันละ2รอบนะครับ รอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทั้ง2รอบทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ว เดี๋ยวก็เป็นวันหยุดแล้ว วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสสีส้มนำโชคนำโชคนำโชคเฮงเฮงเฮงมาให้ท่านผู้ชมทุกๆคนได้ รับทรัพย์รับทรัพย์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับสมาชิกเก่าก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงเฮงเป๋าตุงเป๋าตุงนะ เป๋าตุงเป๋าตุงนะครับ ก็แนวทางช่อง VIP ก็จะมาลดความเสี่ยง นะครับความเสี่ยง 4 5 6 นะ เน้นที่ 5 กับ 6 นะครับ เน้นที่ 5 กับ 6 นะ 4 5 6 เน้นที่ 5 กับ 6 จดทุกตัวนะครับ จดทุกตัวนะ เพื่อไปเทียบกับท่านอื่น หรือว่าสำนักอื่น หรือว่าถ้าเราคำนวณเองเป็นก็คำนวณออกมาว่ามันตรงกันไหม 4 5 6 นะครับ ประมาณนี้ ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะไปตรงกับคู่เจาะคู่อะไรที่มาด้วยกันก็ได้ ประมาณนี้ แล้วเราก็มาดูคู่เจาะนะ คู่เจาะ ประมาณนี้นะครับ จดเอาทุกตัวนะครับ 4 5 6 นะครับ ฟันธง 6 นะครับ ฟันธงตัวเดียวคือ 6 นะ เห็นไหม 6 เยอะกว่าเพื่อนเลย 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 5 5 6 6 6 ถึง 6 6 เลยครับ กันมันเบิ้ลนะ สาย 5 ก็ 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 ประมาณนี้ ถ้าตัวกันก็เลข 4 นะ ใครชอบตัวกันก็จัดไปนะครับ เลข 4 นะ ขอฟันธงที่ 6 ตัวเดียวนะครับ 5 กับ 6 ขอเลือก 6 นะ จัดไปตามนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกเช้าๆนี้ก็ขอให้เฮงๆนะทุกคนนะ รับทรัพย์รับทรัพย์รับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับ 100 200 กีบ 300 500 กีบ 1,000 กีบ อะไรก็แต่ตามกำลังของเรานะครับ ตามกำลังตามทุนของเรานะ ประมาณนี้ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะ พักไว้ก่อนก็ได้ สมมติว่าไม่ชอบรอบหน้าก็ยังมีอีกนะครับสำหรับเช้านี้ก็เฮงๆๆครับ สวัสดีครับ